Mind&Nat
โว้โว้โว้ชายเกิลนี่บ้านเธอเหรอหลังใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่สิบันนี่ เดี๋ยวนี้นะฉันรวบรวมไลค์ได้เยอะขึ้นแหละ
โอ้ย โอ้โหแต่ว่าบ้านใหญ่จริงนะแต่ว่ามันยังไม่เสร็จหรือเปล่ามันมีแต่โครงสร้างอยู่เลยชายเกิลดูสิ
<laughs> ก็รวบรวมได้เยอะขึ้นเฉยๆ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะดิ มัน
ลิฟต์ก็ไม่มีต้องปีนเสาขึ้นมาเนี่ยดูดิอะเดิบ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 
เอ อ ตังค์มันหมดซะก่อนไอ้ที่เธอเห็นสูงสูงที่มันโยกเยกโยกเยกอ่ะคือลิฟต์นะบันนี่
อะเดิบเดิบเดิบ อ๋อเอ๊ะมันลิฟต์มันใช้ไม่ได้นี่ชายเกิลมันตีตายเลยอย่างนี้
เออ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันนี่ยืนบนลิฟต์ให้ว้าวว้าวโยกโยกเยกโยกเยกชายเกิล
อ้า
ว้าย
ยโอ
โอ้โหมันไม่ปลอด้ภัยเลยชายเกิลโอ้โหเราจะรอดเหรอเนี่ย
งั้นบันนี่ ฉันว่านะเดี๋ยวฉันขอรวบรวม
ปีนอีก ปีนอะเดิบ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 
เงินไปซื้อบ้านเพิ่มก่อนเอาไว้แต่งบ้านน่ะฉันจะขึ้นไปด้วย
เดิบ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  โอ้ยได้เลยเราต้องรวบรวมยังไงเนี่ยรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์หน่อยนะครับพี่ชายเกิลจะได้รวบรวมเงินซื้อบ้าน
เฮ้ใช่เลยทุกคน
ใช่ไหม ว้าย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยมันไม่ปลอดภัยเลยมันไม่มีรั้วกั้นชายเกิลบันนี่ตกสองรอบแล้วเนี่ยบันนี่จะตายหรือเปล่าเนี่ย
ฮ่าฮ่าพอดีมันขาดไปเยอะเลยนะจ้างได้แค่โครงนะบันนี่
อ่ะขึ้นมาคุยกับบันนี่ก่อนเร็วบันนี่เหงาเนี่ย
รอสักครู่นะบันนี่
<laughs> เฮ้ยทำไมบันนี่ต้องรอเนี่ยชายเกิลเธอก็ช้ามากเลย
เฮ้ย บันนี่เห็นชายเก้าไหมบันนี่เห็นชายเก้าไหมกำลังขึ้นไปแล้วกำลังขึ้นไปแล้ว
อ่า เห็นแล้วเอ๊ะว่าแต่วันนี้ทำไมเธอถึงมาสร้างบ้านแถวนี้เนี่ยฉันว่าเราอยู่ในหมู่บ้านเราก็ดีอยู่แล้วนะทำไมต้องออกมาตากอากาศอะไรตรงนี้เธอคิดว่าเธอจะซื้อฟาร์มเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือไงเนี่ย
ฉันก็คิดอยู่นะว่าฉันจะทำฟาร์ม เราไม่ควรมีบ้านแค่ในเมืองที่เดียวฉันว่ามันอึดอัดไปหน่อยถ้ามีพื้นที่รอบนอกแบบนี้มันก็จะดีสุดๆไปเลยนะบันนี่
โอ้เป็นความคิดที่ฉลาดหลักแหลมมากชายแก้วแต่ว่าบันนี่ขอจองห้องนี้นะบันนี่ชอบห้องนี้มากเลย
ห้องกระจกใช่ไหมน่ะ
ใช่ชายเกิลไหนมีกล้องวงจรปิดไหมบ้านหลังนี้เนี่ยบันนี่อยากเห็นเนี่ย
นี่นี่มีกล้องวงจรปิดเธอมายืนบนสะพานตรงนี้สิเธอจะเห็น
ว้าย
อ้ายเอิม
ลงอีกแล้ว ให้ตายเถอะชายเกิลมันไม่ปลอดภัยเลยเนี่ยเดี๋ยวบันนี่ปีนขึ้นไปแป๊บ
โอ้ยแต่บ้านฉันสูงนะเอาไว้กันน้ำท่วมน่ะ
โอ้มันกันน้ำ
ใช่
โอ้มันกันน้ำท่วมได้ด้วยเจ๋งมากแฮะ
เห็นไหมสูงขนาดนี้
โอ้ยว่าแต่มันจะกันโอ้ยถ้าน้ำท่วมฉับพลันจะกันได้หรือเปล่าเนี่ยว้าวตัวอะไรเนี่ย
กันได้อยู่แล้ว ว้า
ว้าชายเกิลฉันว่ามันกันไม่ได้นะ
ว โอ้โอ้โอ้อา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 
อ้าวชายเกิล ว้า
เออเออเออ อ้ายบันนี่เออบันนี่บันนี
โอ้บ้านเธอกลับมาตั้งเหมือน่เดิมแล้วชายเกิล มันเจ๋งมากเลยดูสิ
เออ บ้านที่ฉันสร้างมากับมือ บันนี่ฉันขอนำเสนอบ้านใหม่ของฉัน
โว้วไชเกิลแต่ว่าบ้านเธอทำไมมันดูเก่ากว่าเดิมละเนี่ยอุ้ยแต่ว่าอุ้ยฉันชอบแบบนี้นะเนี่ยไชเกิลมาดูฝั่งนี้สิโอ้โหมีซิงค์น้ำมีที่ดูคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย
อ่ะ อันนี้เป็นเป็นอ่างน้ำนะบันนี่
เอ๊ะไม่รู้คืออะไร โอ้ยอย่างเท่เลยชายเกิลโอ้ยมีถังขยะอยู่ตรงนี้แต่ว่าส้วมเธอมาดูหน่อยนี่มันส้วมสมัยก่อนนี่
ทำไมล่ะ
<laughs> คือต้องแบบปีนขึ้นไปแล้วก็นั่งอื้อ
ใช่ใช่ใช่เลย อย่างนั้นแหละบันนี่
อือ
<laughs> เห็นไหมฉันมีห้องน้ำแยกให้ด้วย และที่สำคัญมันไม่ได้พิเศษแค่มีห้องน้ำแยกนะบันนี่ เราสามารถท้าทายตัวเองด้วยการฝึกปีนเขาได้
โอ้ยกว่าจะขึ้นได้นี่ก็ต้องปีนเขาก่อนดึ๊บปึ๊บปึ๊
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ดูสิ
บขึ้นมาก่อนนี้ ปึ๊บก่อนนี้
ด้านบนบ้านฉันน่ะ มันเป็นนี่เลยคล้ายๆเฮาเฮดนะบันนี่ เอาไว้หลอกสัตว์ประหลาดให้กลัวแฮ
คือจริงด้วยชายเกิล โว่้วแล้วมันจะกลัวจริงปะเนี่ย
โอ้ยมันก็คงกลัวบ้างแหละน่าเป็นยังไงบ้างล่ะและบ้านหลังนี้ของฉัน
เดี๋ยววันนี้
เธอให้คะแนนเท่าไหร่
มันด อ่าเต็มสิบเอาไปสักอ่า เจ็ดละกันชายเกิลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนขึ้นไปดูบ้านบนเฮาเฮดหน่อยชายเกิลเธอไม่ขึ้นมาสำรวจตามฉันเหรอ
ไปสิไปสิ นี่นี่ทุกคนทุกคนให้คะแนนบ้านหลังนี้ของชายเก้าเท่าไหร่
ปีนขาปีนขา
คอมเมนต์บอกชายเก้าด้วยสิ
โว้วมันมีห้องลับอยู่ในบ้านเฮาเฮดอีกด้วยชายเกิลอย่างเจ๋ง
เจ๋งไหมล่ะบันนี่ เราสามารถอยู่ได้หลายห้อง
โว้วเจ๋งมากเลย
อยู่ที่ว่าเราอยากจะอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง
ว่าแต่ว่าแต่เธอมีกล้องวงจรปิดไว้ส่องดูไหมว่ามีภัยอันตรายมาเข้ามาตอนไหนเนี่ยชายเกิลเดิบเดิบเดิบ
มีสิบันนี่ นี่บันนี่เธอเห็นหรือเปล่าฉันตั้งกล้องวงจรปิดไว้แล้ว
โอ้ชายเกิลเคยดู moonwalk เปล่านี่เดี๋ยวมันนี่จะ moonwalk ก็ดูตึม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 เอ๊ว่าแต่บ้านหลังนี้จะกันน้ำท่วมเหมือนเมื่อกี้ได้หรือเปล่าบันนี่ไม่ค่อยมั่นใจว่าบันนี่เห็นตัวอะไรเหมือนจระเข้เลย
<laughs> บันนี่ฉันว่ามันไม่ใช่จระเข้
มันคือตัวอะไรอะ
มันคือ มันคือ lucazilla ไงเล่า
โว้วชายเกิลว่าแต่หลังนี้จะกันได้ใช่ไหม
เออเออฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่ามันก็สูงอยู่นะ ว้าย
ว้าย เราโดนโจมตีว้าวว้าวพังหมดเลยชายเกิลฉันว่ามันไม่น่าจะกันได้แล้วว้าว
โอ้โอ้ โอ้
ว้าวโอ้บันนี่ไม่รอด
ว้าว ว้าวบันนี่โอ้บ้านฉันไม่เหลืออะไรแล้วยาย
เออบันนี่ก็ไม่รอดชายเกิล <laughs> ชายเกิลเธอก็ไม่รอดให้ตายเถอะ
เฮ้ยบันนี่บ้านที่ฉันสร้างมันไม่ดีเลยนะ
ว้า วรอบนี้ ใช่เนี่ยดูของบันนี่สักก่อนเป็นไงหลังนี้ทาดา
โอ้โหทำไมมันสูงอลังการขนาดนั้นล่ะบันนี่
มันสูงอยู่แล้วชายเกิลประตูเนี่ยไม่ใช่ประตูนะนี่เราทาสีแดงหลอกไว้ว่าเป็นประตูแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราต้องปีนขึ้นไปเพื่อจะเข้าบ้านนี่
ฉันเข้ามาแล้ว
ไงล่ะพอเข้ามาถึงข้างในเดี๋ยวเราจะเห็นสถาปัตยกรรมอันซับซ้อนของโครงสร้างที่เป็น พื้นไม้นะครับนี่แล้วเราก็จะขึ้นลิฟต์ไปชายเกิลมาพร้อมยัง
ฉันขึ้นด้วย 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 โอเคบันนี่
เพราะฉันว่ามันช้าไปฉันไม่ทันใจอะฉันปีนขึ้นไปดีกว่าชายเกิล
โอ้ว่าแต่ลิฟต์เธอนี่ช้าจริงๆเลยน่ะแต่ว่า
ปีนขึ้นมาก่อนชายเกิลเราจะขึ้นชั้นสามต่อไปเนี่ย
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ในชั้นที่สองนะชายเกิลเธอถ้าเธออยากขึ้นชั้นที่สามเธอจะมาขึ้นบันไดตรงนี้
เธอขึ้นก่อนสิ
นี่ขึ้นบันได
เอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้เธอไม่ได้ปีนขึ้นบันไดนะเธอกระโดดน่ะ
โอเค เธอบันนี่กระโดดบันนี่กระต่ายบันนี่กระโดดได้หมดแต่ชายเกิลเธอจะมีปัญหาอะไรกับบันนี่นักหนาเนี่ยฮึ
ฮ่าฮ่าขึ้นมาแล้ว
ฮะ อ่ะขึ้นมา คราวนี้เราก็จะเจอลิฟต์อีกอันหนึ่งจากชั้นสองนี่เราก็จะขึ้นไปชั้นสามได้ชายเกิลเอามาเร็วอ่ะชายเกิลขึ้นไปก่อนเลยอุ้ยลิฟต์มันเป็นลิฟต์ทะแยง
โอเคโอเค ฮึบ โอ้โอ
ฉันว่าเราปีนดีกว่า
<laughs> มันนี่ มันหล่นแล้วเนี่ย
ลิฟต์ลิฟต์พังพังชายเกิลดูสิดูลิฟต์มันไปดิ
เอ้ยจริงๆลิฟต์มันต้องขึ้นข้างบนนี่ทำไมลิฟต์เธอมันเป็นอย่างนี้ล่ะฉันว่าเราปีนเถอะ
<laughs> โอ้ยลิฟต์
ว้าย
ลิฟต์ดีดชายเกิล
ฮ่าฮ่าฮ่าบันนี่ฉันฉันปีนไปก่อนไม่รอแล้วนะ
ปีนไปแล้วบันนี่ไปด้วยชายเกิลรอด้วยบันนี่แซงก่อนแล้วว้า
อ้าว ขึ้นไป
เย่ในที่สุดบันนี่ก็ถึงแล้วเป็นไงล่ะบ้านของบันนี่ชายเกิลเธอช้าจังเลยช้าอย่างกระเต่าเลยเนี่ย
อ๋อฉันก็ไม่ได้ตัวกระโดดเร็วเหมือนเธอนี่นา
หืม ว่าแต่บ้านหลังนี้เธอคิดว่ามันจะป้องกันสัตว์ประหลาดได้หรือเปล่า
จากที่ฉันเห็นนะตอนนี้คิดว่ามันก็คงพอจะป้องกันได้อยู่ประมาณนึงแหละแต่ว่ามันก็ดูกระยอกกระแยกไม่ต่างจากของฉันเท่าไหร่เลยน่ะ
มันจะไม่ต่างได้ยังไงชายก็ดูสิมันออกจะใหญ่อลังการขนาดนี้ใครชอบบ้านบันนี่กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆเลยเนี่ยกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่ง
ถ้าใครชอบบ้านชายเก้า
เห็นไหมหนึ่งรัวๆชายเกิล
หรอถ้าใครชอบบ้านชายเก้ากดสอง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 รัวๆเลย
สองไม่มีแม้แต่ตัวเดียวเลยเนี่ยบันนี่เห็นแต่หนึ่ง
นี่เรามาดูกันดีกว่าว่าบ้านหลังนี้จะรอดหรือไม่รอด <laughs> ฮ่าฮ่า
ให้ตายเถอะชายเกิลไหนกล้องวงจรปิดเปิดกล้องวงจรปิดบ้านฉันหน่อยสิ
ฉันเปิดรออยู่แล้วบันนี่
โว้วชายเกิลเธอเจ๋งมากเลย
โอ้ฉันได้ยินเสียงน้ำมาแล้วมันมีน้ำมาเอ๊ะจะรอดไหมเนี่ย
ชายเกิลเธอเห็นสัตว์ประหลาดไหมเธอเห็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่า
เฮ้ยฉันเห็นแล้วมันกำลังเดินมันกำลังเดิน
โว้วโว้วโว้วมันวิ่งมาแล้ว
เว้ยเออฮ่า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 
เฮ้ยเรารอด
เฮ้ยบันนี่สุดยอดไปเลยนะว้าว
เป็นไงล่ะบ้านบันนี่ เย้ ในที่สุดเราก็มีบ้านที่สามารถ่ป้องกันสัตว์ประหลาดได้อืม
เย่เย่เย โอ้ยในที่สุดก็เจอแล้วเอาบันนี่แล้วเธอลงมาข้างล่างทำไมน่ะ
ลงมาดูสัตว์ประหลาดเฉยๆชายเกิลว้า
ฮ่าฮ่าฉันว่านะมันต้องไม่เห็นเราแน่ๆเลยนะ
ใช่มันกำลังงงว่าเอ๊ะสัตว์ประหลาดตัวนี้มันหาเหยื่ออยู่นี่บันนี่วิ่งเล่นเลยเนี่ยนี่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 
ฮ่าฮ่า บันนี่เธอระวังโดนลูกหลงนะเออโอ้บันนี่เธอเกือบตกแล้วนะ
บันนี่กระโดดบันนี่กระโดด
โอ้
ฉันว่าบันนี่หนีไปแอบในบ้านดีกว่าสัตว์ประหลาดมันพยายามจะโจมตีชายเกิลเห็นเปล่า
เห็นสิบันนี่ดูสิมันพ่นน้ำพุขึ้นมาใหญ่เลยน่ะเฮ้ย
โว้มันกระโดดชายเกิล
บันนี่มันกระโดดสูงแต่ว่าก็กระโดดไม่ถึงชั้นสามของบ้านเธอหรอก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
โว้แสดงว่าบ้านเราเอาอยู่ชายเกิลใช่ไหม
ว้า ย
ว้ายชายเกิลเธอตก
อ่าฮะอ่าทำไงดีทำไงดีเฮ้ยบันนี่มันพ่นน้ำใส่ฉันฉันลอยฉันลอยโอ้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 
ไปบันนี่ก็หนีก่อนชายเกิลว่าไม่รอด
อ่าเออเออไม่รอดตอนแรกฉันคิดว่าบ้านนี้จะรอดซะแล้วนะ บันนี่ไม่มีบ้านสักหลังที่กันได้เลยนะ
โว้ยชายเกิล เมื่อกี้บ้านพังหมดเลย ใช่โอ้ยใครโหวตให้บันนี่นี่เมื่อกี้นี่คือแต่ว่าหลังบันนี่นี่ทนทานสุดเลยนะใช่ไหม
ใช่อยู่นะมันต้องใช้เวลานานอยู่กว่าจะจัดการได้น่ะ
ชายเกิลมันเลิกสนใจเราไปแล้วแฮะ
เฮ้ยฉันว่ามันอาจจะไม่เห็นเราตอนเราอยู่บนนี้เธอมีวิธีจัดการมันไหมน่ะ
จริงด้วย ฉันว่าที่มันเลิกสนใจเราเพราะว่ามันเห็นตัวอื่นหรือเปล่าชายเกิล
เฮ้ยอาจจะเป็นไปได้
เอ้ยเอ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงเอ้ยนั่นไง
เฮ้ย
มันสนใจกับตัวอื่นชายเกิลโว้ว
ว้าวนั่นมัน
หินถือกล้วยยักษ์
ใช่เราเคยเจอมันแล้วนี่บันนี่โอ้
ใช่ว้าวว้าวว้าวโหกล้วยเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
อุ้ย โอ้โหโอ้โหอะไรกันเนี่ย
ว้าวว้าวว้าวนี่เป็นเป็นวันแห่งสัตว์ประหลาดเหรอเนี่ย
ว้าว ใช่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาบ้านบ้านบันนี่ไปสร้างใกล้ๆสักหลังดิชายเกิลคิดว่าจะรอดไหมบ้านบันนี่เนี่ย
โอ้ฉันว่าบ้านเธอน่าจะพังไปกับสายน้ำได้บันนี่ฉันโดนลูกหลง
ว้าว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 ชายเกิลเธอโดนอะไรเนี่ย รีบเกิดมาก่อนเร็วจะได้ดูบ้านบันนี่เนี่ย ชายเกิลมาดูบ้านบันนี่ดิบ้านบันนี่อยู่กลางวงจะรอดไหมว้า
โอ้โอ้โอ้เธอก็โดนลูกหลงใช่ไหมไหนบ้านบันนี่
เธอโดนลูกหลง เดี๋ยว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 
<laughs>
เดี๋ยวบันนี่สร้างบ้านแป๊บดีบ้านบันนี่ขออยู่ตรงนี้แล้วกันว้ายบ้านพังหมดเลย
โอ้ โว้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 ว้า
โอ้ไม่รอดไชเกิล
ย
ฉันว่าระหว่างนี้เราหนีกันก่อนดีกว่าไปเร็ว
หนีกันเถอะปล่อยให้มันสู้กันไปเอา
อ้าวเธอก็ไม่รอด <laughs> งั้นบันนี่ขอยิงนิวเคลียร์ใส่เลยละกันนี่แน่อ่า
ว้า
ไม่มีใครตายนอกจากบันนี่
วอ่ะมันก็ยังคงสู้กันต่อไป
ปล่อยมันละกันชายเกิลเราหนีดีกว่า